โอ้สวัสดีครับซาร่า วันนี้คุณกำลังมองหา treadmill ราคาย่อมเยาหรือเปล่านะครับ บอกเลยว่ารุ่นนี้ถูกมากนะครับ เคยสงสัยไหมครับ ระหว่างลู่วิ่งราคาหมื่นต้นๆ กับราคาเกือบแสนอะมันต่างกันขนาดไหน อันไหนวิ่งดีกว่ากันแล้วผอมกว่ากัน อยากรู้ไหม โอเค ก่อนที่เราจะไปลองวิ่งกันดูนะครับ เราต้องมาเข้าใจปัจจัยต่างๆ ในการเปรียบเทียบก่อนว่าโอเค ถ้าเราจะเปรียบเทียบลู่วิ่งเนี่ยต้องรู้อะไรบ้างเผื่อใครที่จะได้เอาไปใช้ในการเลือกซื้อนะ อันดับแรกนะครับก็คือเรื่องของขนาดนะครับ ขนาดของลู่วิ่งเนี่ยส่งผลอย่างไรบ้าง ลองนึกภาพนะสมมติถ้าพี่ตัวใหญ่มาก ถ้าเกิดว่าลู่วิ่งมันเล็กจิ๋วเนี่ยนะครับเราก็รำคาญมันก็เกะกะตัวลู่นะครับพอมันเล็กเนี่ยบางทีเราวิ่งแล้วเรารู้สึกว่าเออเหมือนจะตกลู่รวมไปถึงคำนึงถึงขนาดของบ้านเราด้วยขนาดของห้องของเรานะถ้าเกิดว่าลู่วิ่งมันใหญ่แต่ห้องเราเล็กมันก็อาจจะซื้อไปแล้วคับแคบดังนั้นคำนึงถึงข้อแรกคือขนาดที่เหมาะสมกับตัวเรากับสถานที่ของเราครับ ข้อที่สองครับคือคำนึงถึงเรื่องน้ำหนักนะครับหมายความว่าเราตัวหนักแค่ไหนแล้วลู่วิ่งเนี่ยเขารับน้ำหนักได้กี่กิโลนะครับอันนี้สำคัญมากเลยนะเพราะว่าพอเราไปวิ่งที่ฟิตเนสเราก็ไม่เคยรู้ว่าเขารับน้ำหนักได้เท่าไหร่พอเราไปวิ่งปุ๊บบางคนที่ตัวหนักมากแล้วพอวิ่งเร็วๆเนี่ยเครื่องวิ่งเนี่ยนะครับบางครั้งมันช็อตหรือว่ามันทำให้เครื่องวิ่งมีปัญหาได้ดังนั้นนะครับเราเลือกลู่วิ่งให้เหมาะสมกับตัวเรานะครับและอย่าลืมนะครับต้องเผื่อด้วยนะว่าเวลาเราวิ่งไม่ใช่ว่าลู่วิ่งรับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบสามกิโลใช่ไหมแล้วเราน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามกิโลเป๊ะๆบางทีตอนที่เราวิ่งเนี่ยมันมีแรงกระแทกด้วยก็เผื่อน้ำหนักไว้นิดหนึ่งเอาชัวร์ๆคือซื้อให้มันรับน้ำหนักได้เกินกว่าน้ำหนักตัวของเรานะครับก็จะชัวร์ที่สุดครับข้อที่สามคือแรงม้านะครับพูดง่ายๆเลยนะก็คือว่าเครื่องมันแรงขนาดไหนถ้าเครื่องแรงเนี่ยมันก็เร่งได้เร็วใช่ไหมแล้วก็สามารถที่จะวิ่ง speed ได้สูงขึ้นยกตัวอย่างนะอย่างตัวเล็กนี้นะครับสองแรงม้าตัวใหญ่เนี่ยสามจุดห้า แรงม้านะครับพอเปรียบเทียบกันดูเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราจะไปลองวิ่งให้ดูเนี่ยเราจะเห็นภาพเลยว่า top speed ที่เขาวิ่งได้เร็วอะครับมันต่างกัน แต่บางทีอะเราไม่ได้วิ่งเร็วเสมอไปอะอย่างคนที่น้ำหนักตัวเยอะเนี่ยเราอาจจะไม่ได้วิ่งด้วยซ้ำนะครับอาจจะเดินเร็วเอาเนื่องจากว่าพอวิ่งปุ๊บอาจจะมีปัญหาปวดเข่าได้ ก็ไม่จำเป็นต้องเลือกที่แรงม้าสูงก็ได้ครับแต่แรงม้าสูงๆเนี่ยอย่างตัวใหญ่เนี่ยนะครับ สามจุดห้า แรงม้าเนี่ยคนบ้าพลังครับที่อยากจะวิ่งเร็วๆอย่างพี่อย่างเงี้ยหรือว่าใครที่เป็นนักกีฬาน้องๆที่แบบโอเคผมผมอยากจะไปแข่งกีฬาเก่งครับจะวิ่ง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงพวก sprint interval หรือว่า HIIT ยิ่งแรงม้ามันสูงเนี่ยมันทำให้เครื่องมันเร็วเร่งได้เร็วขึ้นก็สะใจพวกเราใช่ไหมครับแต่ละคนเนี่ยเราก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องวิ่งเร็วขนาดนั้นดังนั้นนะครับในเรื่องแรงม้าเนี่ยก็เป็นเรื่องของว่าเออเราชอบวิ่งเร็วขนาดไหน และข้อที่สี่ครับอันนี้ก็ขาดไม่ได้เลยเช่นกันคือเรื่องของประกันครับปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันมีปัญหาขึ้นมา เราไม่ซ่อมเองนะครับคือเราต้องเรียกช่างมาซ่อมก็เลือกบริษัทที่ประกันเขาดูแลเราดีนะครับอย่างของ Horizon เนี่ยนะครับประกันดูแลดีมากอันนี้เป็นบริษัทที่พี่ฟ้าใช้นะใช้ทั้งลู่วิ่งแล้วก็จักรยานของเขาเลยที่บ้านพี่เองเอาเป็นว่าทั้งหมดนี้นะครับก็คือปัจจัยหลักๆที่ทำให้ลู่วิ่งเนี่ยอย่างเนี้ยนะครับหมื่นต้นๆกับเกือบแสนเนี่ยมันต่างกันเพราะว่าปัจจัยสี่ข้อนี่แหละครับรวมไปถึงฟีเจอร์อื่นๆด้วยที่มันเจ๋งๆเช่นการปรับระดับความสูงความชันเนี่ยหมุนเพิ่มความเร็วได้เร็วนะครับแล้วมอเตอร์เนี่ยมันตอบสนองไวกว่าเดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปลอง test run กันดูว่าเออมันเจ๋งกว่ากันจริงขนาดนั้นไหมคุ้มกว่าที่เราซื้อเวลาเราจะเลือกซื้อลู่วิ่งก็หวังว่าจะเป็นความรู้เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยเออเลือกมาแล้วได้ใช้จริงๆไม่ใช่ว่าเลือกมาแล้วนะครับกลายเป็นราวตากผ้าอยู่ที่บ้านครับ ชึบ โอเค เฮ้ย เมื่อกี้ สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ คือไม่ได้เร็วมาก พี่ยังพอวิ่งได้ อันนี้คือแบบรีวิวตรงๆเลยเนาะว่าด้วยความที่ขนาดเล็กเนี่ย ถ้าพี่ต้องวิ่ง top speed เขาอะครับ จะสังเกตดูว่าเสียงมันเริ่มแบบโอ้วิ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือด้วยความที่ตัวเล็กใช่ไหมพี่จะเริ่มกังวล เราจะเหยียบผิดแล้วแบบปุ๊บก็จะเป็นจุดหนึ่งที่อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับการวิ่งขึ้นไปใน speed นั้น ถึงแม้ว่าจะขึ้นไปได้ถึง สิบหก พี่ก็คงจะไม่ใช้เขาเต็มที่นะครับ เนื่องจากว่าแค่ฟังเสียงหรือว่าแค่ลองใช้ดูแล้วเนี่ยคิดว่าลู่วิ่งตัวเนี้ยไม่น่าจะรับการใช้งานของพี่ได้ใน speed นั้น ด้วยความที่ราคาเนี่ยนะครับมันเป็นราคาเริ่มต้นเนาะประมาณหมื่นต้นๆนะครับก็จะค่อนข้างเหมาะสำหรับคนที่อยากจะซื้อไปใช้ที่บ้านเป็น home use นะครับเราตั้งไว้ที่ออฟฟิศเนี่ยเราก็ลองใช้งานกันดูแล้ว ก็สามารถที่จะพับเก็บได้นะครับที่สำคัญตัวนี้นะมีจอ แอล อี ดี ด้วยความที่มันเล็กเนี่ยนะครับก็พอรับน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสาม กิโลก็จะเหมาะกับคนที่เคลมน้ำหนักตัวไม่เกินนั้นนะครับก็สามารถจ็อกกิ้งได้หรือว่า fast walk ก็คือเดินเร็วได้นะครับค่อนข้างที่จะดีเลย สามารถที่จะใช้เดินลดไขมันได้นะครับก็ค่อนข้างแนะนำนะครับสำหรับคนที่ซื้อไปใช้ที่บ้านครับนี่ก็คือ Horizon Treadmill ที อาร์ สามจุดศูนย์ นะครับทีนี้เรามาดูตัวแพงกันบ้าง อันนี้เป็น Horizon เจ็ดจุดสี่ เอ ที นะครับซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดของเขานะครับตัวนี้จะเป็น top sale ของที่อเมริกาบอกเลยว่า พี่ชอบมากนะครับอันดับแรกเลยนะคือขนาดมันใหญ่กว่า สังเกตดูว่าพอพี่ขึ้นมาวิ่งตัวนี้นะครับพี่สามารถที่จะขยับตัวได้ค่อนข้างเยอะกว่าเมื่อเทียบกับตัวเมื่อกี้นะแล้วก็รับน้ำหนักได้มากกว่านะครับอย่างตัวนี้จะรับน้ำหนักได้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด กิโลนะครับมาดูแรงม้าบ้างนะครับอยู่ที่ สามจุดห้า แรงม้านะครับปรับ speed ได้สูงสุดอย่างตัวนี้นะครับได้ขึ้นไปถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงจุดที่มันเป็นจุดเด่นคือไอ้ปุ่มปรับ speed นะครับของตัวนี้มันเป็นลูกกลิ้งนะครับเป็นแบบเขาเรียกว่า dial เคยไหมต้องมานั่งแบบกดขึ้นกดลง แล้วก่อนมันจะลด speed ลงมาหรือว่าเพิ่ม speed ขึ้นไปมันก็ช้าตัวนี้ครับพี่ชอบมากๆตอบสนองดีมาก อันนี้บอกเลยว่าเป็นจุดเด่นที่ค่อนข้างว้าวนะครับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ preset หรือว่าโปรแกรมนะครับที่เราสามารถขึ้นไปปุ๊บกดปุ่มปึ้งแล้วก็เครื่องเขาจะเลือกให้เลยนะครับตัวนี้จะมีโปรแกรมที่ unique ของเขาก็คือชื่อว่า Sprint X นะครับเป็นโปรแกรมที่ให้เราวิ่งสัปดาห์ละ สาม ครั้งนะครับครั้งละ ยี่สิบ นาที ซึ่งตัวนี้เขาก็เคลมว่าสามารถที่จะถ้าเกิดทำติดต่อกัน สอง เดือนนะครับสามารถที่จะลดไขมันได้นะครับซึ่งถามว่าพี่เชื่อไหมพี่ค่อนข้างเชื่อนะถ้าเรานะครับออกกำลังกายมีความเข้มข้นสูงนะครับแล้วก็สามารถทำติดต่อกันได้ สอง เดือนเนี่ยยังไงก็ลดไขมันได้นะครับอย่างทั้งสองรุ่นเนี่ยนะครับก็เป็นของ Horizon เนาะซึ่งประกันของเขานะครับดีอยู่แล้ว สรุปนะครับส่วนตัวพี่นะถ้าคือพี่จะเลือกซื้อลู่วิ่งสักตัวหนึ่งนะครับแน่นอนว่ามันก็ต้องพูดถึง budget ก่อนนะ budget สำคัญที่สุดนะครับว่าถ้าเราไม่มีตังค์ไปซื้อตัวที่แพงก็คงจะไม่ใช่นะครับซื้อตัวแพงมาไม่ได้ใช้ก็เท่านั้นนะครับสมมุตินะย้อนเวลากลับไปตอนที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะครับหรือว่าไม่ได้ทำงานสาย fitness เนี่ยนะครับพี่ก็อาจจะไม่ได้เลือกตัวนี้ก็ได้ เพราะเราเลือกลู่วิ่งที่ตัวที่ถูกกว่าก็ตอบโจทย์ได้เหมือนกันนะครับอย่างตัวนี้ครับตัวที่เป็นรุ่นใหญ่เนี่ยมันก็ตอบโจทย์พี่เรื่องของ speed ที่เร็วนะครับขนาดที่ใหญ่ความนิ่ง speed ปรับขึ้นปรับลงได้เร็วแค่นั้นเองนะครับที่เหลือแค่แบบจิ้มจิ้มเอาก็ได้ใช่ไหมครับดังนั้นส่วนตัวพี่ก็จะเลือกตัวที่ตัวใหญ่กว่านะครับอย่างของ Horizon เนี่ยพี่ขอพูดถึงเขานิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเริ่มมาจากการที่พี่ใช้จักรยานของเขาก่อนที่บ้านพี่เนี่ยก็ของ Horizon นะครับแล้วก็มีจักรยานตัวถูกกับตัวแพงอยู่ที่ออฟฟิศกับที่บ้านอย่างละตัว ตอนนี้เราก็มีลู่วิ่งตัวถูกตัวแพงมารีวิวกัน ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะสำหรับคนที่อยากจะเลือกใช้หรือว่าเลือกซื้อลู่วิ่งนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรก็เม้นเข้ามาส่วนใครที่สนใจนะครับของ Horizon นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์นี่ข้างล่างตรงนี้นะครับโอเค วันนี้อุ๊ย โอเค วันนี้นะขอบคุณมากที่ดูจนจบนะ พี่ก็แบบวิ่งจนเหนื่อยเลยนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนดู แล้วเจอกันตอนใหม่ episode หน้าครับ